สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตไว้ขึ้นข้อความเป็นหัวข้อแบบนี้นะครับอ่าจะเป็นแบบขึ้นข้อความหัวข้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รูปแบบต่างๆเนี่ยสามารถปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ อันดับแรกมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ก่อนนะ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูรหัสอยู่ที่มุมมุมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นแล้วเพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ในนี้กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้นะ ให้เพื่อนทำการเข้าไปที่ลิงก์นี้นะดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะแล้วก็มาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็เอาไฟล์นี้เนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะ มาที่ Premiere Pro นะ ให้เพื่อนหาแท็บกราฟิกด้านบนนะ ถ้าเกิดใครเป็นโปรแกรมรุ่นใหม่นะ ให้เพื่อนมาดูที่มุมมุมขวามือด้านบนตรงนี้นะ มันจะมีให้เลือก Workspace แบบกราฟิกนะ แล้วเราก็กดเข้ามา แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบ ปึ๊บ อ่า เราเราก็เลื่อนหานะ มันจะชื่อว่า Lower Third นะ อ่า จะเป็นตัวนี้นะ สามสิบสี่จุดเจ็ด นะ ตัวนี้ สามสิบสี่จุดเจ็ด วิธีการใช้เนี่ยก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลยนะ เออ ผมบอกเลยว่าเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันปรับแต่งได้เยอะมากเลยนะ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลากมาแล้วเนี่ยแล้วมันใหญ่แบบสมมติมันใหญ่ขนาดเนี้ยมันใหญ่แบบผิดปกติอ่ะ ให้เพื่อนคลิกขวาที่ตัวเทมเพลตที่เราลากลงมานะ เลือกคำว่า set to frame size นะ มันก็จะพอดีแบบนี้นะ อ่ะ แล้วเราก็มาดูที่วิธีการปรับแต่งของเรานะ เรากดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แล้วมันก็จะเด้งมาที่แท็บ Edit ตรงนี้ ให้เพื่อนพิมพ์ข้อความที่เราอยากจะใส่เข้าไปเลยนะ เราอยากจะใส่อะไรเป็นหัวข้อเนี่ย เราใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผมจะก๊อปหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะ มาทำเป็นหัวข้อ ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะ ผมก็จะก๊อปอย่างนี้เลย อ่ะ แล้วเราก็มาวางในนี้ แค่นี้เราได้ข้อความแล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยวผมจะปรับแต่งเป็นรูปแบบที่ผมต้องการให้เรียบร้อยก่อนนะ ก็จะเป็นแบบพวกปรับแต่งด้านล่างตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำหัวข้ออื่นๆ หัวข้อถัดไปนะ เออ แล้วก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ได้เลยนะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ แล้วก็ ปรับขนาดฟอนต์อะไรอย่างเงี้ย ปรับได้ตามปกติเลยนะ สีเนี่ย อ่ะ เราก็เปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วกัน อ่ะ เปลี่ยนให้เห็นชัดๆ อ่ะ เห็นไหม เปลี่ยนสี แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้จะเป็นสีหัวข้อ ก็คือสีที่เป็นลูกศรเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไอตัวไอคอนของหัวข้อได้นะ จะเป็นแบบลูกศรหรือจะเป็นวงกลมก็ได้นะ เออ แล้วก็สีพื้นหลังเนี่ยก็เปลี่ยนได้อะเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรแล้วก็เปลี่ยน แต่ผมจะใช้เป็นสีขาวแล้วกันนะ แล้วก็สีหัวข้อเนี่ยผมจะเอาเป็นสีเดียวกับตัวข้อความสีนี้ อ่ะสวยงามแล้วก็ขนาดพื้นหลังเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนได้อ่ะลองเลื่อนกันดูเราอยากได้กว้างมากน้อยแค่ไหนแต่ขนาดพื้นหลังเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูข้อความที่ยาวที่สุดของเราก่อนนะว่าข้อความที่เราจะขึ้นเนี่ยข้อความยาวที่สุดขนาดไหนแล้วเราก็ลองเอามาวางนะแล้วเราก็ลองปรับดูให้มันแบบเหมาะสมอ่ะเออเวลาเราก๊อปหัวข้ออื่นๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับใหม่ทุกตัวทุกตัวนะเออเราเอา ข้อความที่ยาวที่สุดเนี่ยมาลองใส่ดูก่อนเออประมาณนี้ถัดลงมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นความโค้งนะความโค้งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมสามารถปรับความโค้งได้ถ้าเกิดเลื่อนไปซ้ายสุดเนี่ยมันก็จะเหลี่ยมๆแบบนี้ก็สวย แบบมนไปเลยอย่างนี้ก็สวยหรือจะให้แบบโค้งนิดๆอย่างเงี้ยก็สวยก็ลองปรับกันได้นะแล้วก็ ตำแหน่ง พื้นหลังอ่ะเราก็ลองเลื่อนดูนะครับตำแหน่งพื้นหลังเนี่ยครับมันก็จะเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้อีกนิดนึงนะถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากจะให้มันใกล้กันห่างกันอะไรเงี้ยเราลองปรับกันได้ตรงนี้ปรับได้อีกนิดหน่อย แล้วก็ขนาดวงกลมขนาดวงกลมเนี่ยก็คือขนาดวงกลมอ่ะเออแต่มันมันยังไม่ใช่วงกลมใช่ไหมอันนี้มันเป็นลูกศรอ่ะมันเป็นแบบ ลูกศรอย่างเงี้ยมันเลยปรับไม่ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากปรับขนาดวงกลมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าวงกลมกับลูกศรใช่ไหมเพื่อนๆลองติ๊กวงกลมมา ถ้าเกิดเราจะเอาอันใดอันหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนติ๊กอีกอันหนึ่งออกสมมุติเราอยากได้เป็นวงกลมเราติ๊กลูกศรออกอ่าไม่งั้นมันจะทับซ้อนกันอย่างงี้นะเออ เราติ๊กอันใดอันหนึ่งออกนะเราเอาอันไหนเราติ๊กแค่นั้นพออ่าอย่างตอนนี้เราเปิดเป็นวงกลมเพื่อนๆลองปรับขนาดได้อ่ะเราจะปรับให้เล็กให้ใหญ่ขนาดไหนอ่ะถ้าเกิดอยากได้เล็กอย่างนี้แล้วไอ้ตำแหน่งพื้นหลังเนี่ยมันห่างไปแคบไปใกล้ไปอะไรเงี้ยเราลองปรับกันได้อย่างเงี้ยอ่ะแค่นี้ก็เป็นวงกลมแล้วเห็นไหมไอ้วงกลมเนี่ยตอนเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม นี่ครับมันก็จะเด้งขยายใหญ่วงกลมขึ้นมาแล้วก็มีพื้นหลังงี้ฟึบฟึบแล้วตัวข้อความก็ ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นอย่างนี้เห็นไหมเออสวยงาม หรือใครจะอยากได้แบบเป็นลูกศรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็สวยดีนะ ไอ้ลูกศรเนี่ยมันก็จะวิ่งมาอย่างเงี้ยฟึบ อ่าเออประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดไปเป็นลูกศรกันแล้วกันแล้วก็ถัดลงมาเนี่ยจะเป็นการปรับเงาทั้งหมดนะถ้าเกิดใครอยากได้เงาแบบไหนเนี่ยก็ลองปรับแต่งเงากันดูนะมันเป็นเงาภาพรวมนะเออเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยเลื่อนให้ตัว หัวข้อที่หนึ่งของผมเนี่ยเลื่อนไปด้านบนก่อนอ่ะประมาณนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นข้อที่หนึ่งใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เป็นหัวข้อใหญ่ของมันอ่ะผมเลื่อน layer นี้เนี่ยขึ้นไปด้านบนอีกหน่อยนึงก่อน อ่ะจัดตำแหน่งใช่ไหม แล้วก็ผมจะกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะแล้วก็ดึงไอ้ตัว layer นี้ขึ้นไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็กดที่ตัวที่ก๊อปขึ้นไปเนี่ยดึงไปอย่างนี้เรามาเลื่อนตำแหน่งแกน Y ที่ Effect Control นะเลื่อนไปอย่างนี้เลยพอเราเลื่อนไปอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะใส่เป็นหัวข้อใหญ่นะหัวข้อใหญ่ก็คือหัวข้อนี้นะวิธีการเป็นสมาชิกช่องข้อความตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องดูหรอกว่ามันเป็นข้อความอะไรนะผมก็ไปก๊อปมามั่วๆนั่นแหละเออก็อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่นะผมก็จะใส่ตรงนี้ปุ๊บ วิธีการสมัครสมาชิกช่องอ่ะเราจะใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมจะเปลี่ยนให้พื้นหลังเนี่ยเป็นสีแดงแล้วตัวข้อความเนี่ยเป็นสีขาวนะ พื้นหลังสีแดงผมก็จะเอาสีพื้นหลังเนี่ยมาจิ้มสีนี้เลยแล้วก็สีข้อความเนี่ยเป็นสีขาว อ่า เห็นไหม มันก็ดูเป็นหัวข้อแล้ว มันจะแบบเด่นกว่า แล้วก็ให้ตัว อันนี้เนี่ยมันหนาหน่อย แล้วก็ใหญ่หน่อย ให้มันดูเป็นหัวข้ออ่ะ เออ นี่เป็นไง แล้วเราก็จะปิดไอตัวลูกศรออกไปเลย ถ้าเกิดเราจะไม่เอาลูกศรเนี่ย เราติ๊กออกทั้งสองตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมหรือจะเป็นลูกศรเนี่ย เราติ๊กออกไปเลย เห็นไหม มันก็จะดูเป็นหัวข้อแล้วใช่ไหม พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะปรับให้พื้นหลังเนี่ยมันสั้นกว่าก็ได้ มันให้มันสั้นกว่า ให้มันดูแบบดูแตกต่าง เออ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะทำการเลื่อน position แกน x ให้มันเหลื่อมๆนิดนึง นี่เห็นไหม ประมาณนี้ เออ แล้วก็ให้เพื่อนกดที่ตัวไอตัวข้อที่หนึ่งนะ ไอตัวข้อนี้เนี่ย เรากดปุ่ม Alt ค้างแล้วเราก็ดึงมันมาอีกตัวหนึ่ง เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ทำการเลื่อนลงอย่างนี้ อ่า วิธีการปรับแต่งให้ตัว ระยะห่างของแต่ละข้อเนี่ย ให้มันห่างเท่าๆกันเนี่ย ผมเคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะ เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ ผมเคยสอนไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกัน เพื่อนๆก็ดูตำแหน่งแกน y ของไอ้ตัวนี้เนี่ย ก็คือแกน y ตรงนี้เนี่ย แล้วเพื่อนๆลองเลื่อนลงมา ให้ได้ตำแหน่งเท่าไหร่ เพื่อนๆก็เอาตัวเลขเนี่ยไปลบกัน แล้วเอาตัวเลขนั้นน่ะมาบวกไปในตำแหน่งของตัวเทมเพลตต่อๆไปเรื่อยๆ มันจะได้ระยะห่างที่เท่าๆกันนะ ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ เออ ในคลิปที่แจกไฟล์เทมเพลตหัวข้อแบบนี้ ในคลิปก่อนหน้านี้นะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้ อ่ะ พอเราได้หัวข้อที่สองมาแล้วเนี่ย เราก็ไปก๊อปข้อที่สองมาใส่อย่างนี้ แล้วก๊อปมาใส่อย่างนี้ อ่ะ เห็นไหม ก็ได้แล้ว แล้วเราก็กดปุ่ม Alt ค้าง แล้วเราก็ดึงลงมาอีกตัว เอาข้อที่สามมาใส่ กดที่ตัวตัว layer นี้ก่อนนะ แล้วเราก็เอาข้อที่สามมาใส่ แล้วเราก็เลื่อนลง เนี่ยครับ ก็ได้ข้อที่สาม แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการกะเนี่ย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป๊ะหรอก แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป๊ะๆเนี่ย ก็ทำอย่างที่ผมบอกนะ เออ แล้วก็ข้อที่สี่ กดปุ่ม Alt ค้าง แล้วเราก็ดึงลงมาอีกตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอาข้อความมาใส่ แล้วเราก็เลื่อนลง ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วข้อที่ห้า กดก๊อปมาอีกตัวหนึ่ง กดปุ่ม Alt ค้าง แล้วเราก็เลื่อนลงมา แล้วเราก็เอาข้อที่ห้ามาใส่ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เหมาะกับเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ย เออ เห็นไหม สวยงาม แล้วอยากทำให้มันดูดีกว่านี้อีกหน่อยนึงเนี่ย ให้เพื่อนปรับให้มันเหลื่อมกันให้หมดนะ ปรับให้มันเหลื่อมๆกันอ่ะ มันจะแบบ มันจะได้ขึ้นแบบ เออ เป็นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่ปรับให้มันเหลื่อมกันเลยเนี่ย มันเท่ากันเนี่ย มันก็จะมาพร้อมกันอย่างเงี้ย เออ มันอาจจะไม่สวย ผมก็เอาให้ไอหัวข้อนี้เนี่ยมันมาก่อน ผมก็จะเลื่อนพวกนี้ออกไป ปึ๊บ ประมาณนี้ ไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาก่อนใช่ไหม ปึ๊บ อ่า วิธีการเป็นสมาชิกช่อง อ่า แล้วเราก็จะปรับให้เป็นข้อที่หนึ่ง ให้ไอตัวแต่ละตัวเนี่ยห่างกันเท่าไหร่เนี่ย ให้มันเท่าๆกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปรับให้มันห่างกันอ่ะ ผมก็จะกดชิปค้างแล้วก็ลูกศรขวามือสามที อ่า แล้วเราก็เลื่อนไอตัวข้อที่สอง สาม สี่เนี่ยออกมาตรงนี้ แล้วเราก็กดชิปค้างแล้วก็ลูกศรขวามือสามที เอาให้มันเท่ากันนะ นี่ เออ มันก็จะได้วิ่งแบบวิ่งเท่าๆกันอะ ชิปค้างลูกศรขวามือสามที ปึ๊บ อ่าทำงี้ แค่นี้เอง อ้าว เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้เลย ไอ้นี่มั่วละ มานี่ เออ ประมาณนี้ อ่ะ เลื่อนมาอย่างนี้ แล้วเราลองเลื่อนดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หัวข้อก็จะวิ่งเข้ามาก่อนใช่ไหม แล้วก็ข้อที่หนึ่ง นี่ วิ่งเข้ามา ปึ๊บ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  อ่า ข้อที่สอง ปึ๊บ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  ข้อที่สาม สี่ ห้า นี่ อย่างนี้เลย สุดยอด สวยงาม แล้วตอนออกเนี่ย มันก็จะออกแบบ ออกพร้อมกันไปเลยอ่ะ เออ ให้มันออกพร้อมกันอย่างเงี้ย สวยงาม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเลื่อนให้มันขึ้นนานขึ้น ช้าลงอะไรเงี้ย เร็วขึ้น ช้าลง อ่ะ ลองเลื่อนกันได้หมด เออ ดึงยืดได้หมดเลยนะ สำหรับตัวพวกนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นว่าตำแหน่งที่เราวางไปแล้วเนี่ย มันยังแบบไม่กลางอ่ะ ไอ้ตรงแต่ละตัวเนี่ย แต่ละหัวข้อ ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆดูช่องไฟเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากันใช่ไหม อย่างที่ผมบอกเนี่ย ให้เพื่อนไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ย ผมเคยอธิบายแบบละเอียดแล้ว ให้มันแบบเป๊ะอ่ะ ให้มันเป๊ะ เวลาเลื่อนให้มันเป๊ะอ่ะ เออ มันจะได้เป๊ะ อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เป๊ะนะ มันอาจจะไม่สวย เออ เพื่อนๆไปทำให้มันเป๊ะได้นะ โดยที่เลื่อนแกน Y เนี่ยของแต่ละตัวเนี่ย ให้มันมีระยะห่างที่เท่ากัน เออ แต่ละข้อ แต่ละข้อเนี่ย ให้มันมีระยะห่างเท่ากัน มันก็จะสวย มันก็จะดู perfect นะ แต่อันเนี้ยผมต้องทำแบบเร็วๆใช่ไหม เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยสอนไปเยอะมากแล้ว เดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยจะดูคลิปนานยาวนานขึ้นนะ ถ้าเกิดให้ผมอธิบายในทุกคลิปนะ เออ ผมก็ต้องอธิบายแค่นี้ แล้วเรื่องอื่นๆเนี่ยที่ผมเคยพูดไปเยอะแล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไปย้อนดูในคลิปก่อนหน้านี้นะ คลิปที่ผมเคยแจกไฟล์เทมเพลตแบบเป็นหัวข้อแบบนี้นะ ผมเคยสอนมาแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะย้ายตำแหน่งแบบง่ายๆใช่ไหม ให้เพื่อนๆลากคุมทั้งหมดนะ แล้วกดเนสมันอะคลิกขวา แล้วก็เนสมันนะ แล้วก็ใส่ชื่อ อ่ะ แล้วก็กดที่ตัวที่เนสเนี่ย กดที่แถบ motion นะ ทำการเลื่อนจัดตำแหน่งได้เลยเนี่ยครับ เป็นไง เออ อย่างนี้เลย แล้วเราก็ไปวางตามตำแหน่งที่เราต้องการอย่างเงี้ย มันก็เป็นการปรับแต่งแค่นี้เองง่ายๆ แบบมัน มัน มันเป็นเทมเพลตที่แบบใส่ข้อความเป็นหัวข้อง่ายๆอ่ะ เออ เดี๋ยวผมจะ undo กลับไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากแบบได้เป็นหัวข้ออย่างเงี้ย ไอ้เทมเพลตพวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้เป็นแบบหัวข้อเดียวอย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อนๆก็มาใช้เป็นแบบแนว lower third อ่ะ อย่างเงี้ย ขึ้นเป็นแค่หัวข้อที่เราพูดถึงอยู่ก็ได้แค่เนี้ย ก็คือตัวเดียว เราก็ไปขึ้นหัวข้อหลักๆที่เราอยากขึ้น เราอยากขึ้นอะไรเราก็ขึ้น เออ ไปเปลี่ยนให้เป็นวงกลมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ตามสบายใจชอบได้เลยนะ สำหรับเทมเพลตตัวนี้นะ ผมว่ามันแบบมัน มันเจ๋งอีกตัวนึงอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบสวยงามเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปเนี่ย ใครอาจจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ก็ได้นะ อนาคตยังไงเนี่ยก็ได้ใช้นะ เพื่อนๆก็โหลดไปเก็บไว้ก่อนได้เลยนะ สำหรับเทมเพลตข้อความ แบบหัวข้อแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไฟล์เทมเพลตนี้มีประโยชน์ไฟล์เทมเพลตตัวนี้สวยงามมากชอบไม่ชอบยังไง อยากจะแนะนำติชม อยากจะเสนอแนะอะไรต่างๆเงี้ยหรืออยากได้แบบนั้นแบบนี้ใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้แล้วติดปัญหาตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือจะแค่คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมอย่างเดียวเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ